皆さんこんにちはお元気ですかสวัสดีครับเด็กๆ สบายดีไหมครับ 今日は曜日を勉強しましょうวันนี้เราจะมาเรียนภาษาญี่ปุ่นกันเรื่องวันใน1สัปดาห์ครับ เริ่มกันที่วันอาทิตย์ครับ ซึ่งภาษาญี่ปุ่นเรียกว่านิจิโยบิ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 ก็คือวันอาทิตย์ เป็นวันแห่งพระอาทิตย์นะครับคำว่านิจิก็แปลว่าพระอาทิตย์ครับ ต่อกันด้วยวันจันทร์ครับเกสึโยบิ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 ก็คือวันจันทร์เป็นวันของพระจันทร์นะครับ ต่อกันที่วันอังคารครับที่ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าคะโยบิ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 ก็คือวันอังคารนะครับ เป็นวันแห่งไฟครับ เพราะว่าคะแปลว่าไฟครับ มาถึงวันพุธกันบ้างครับ ที่ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าซุยโยบิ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 ก็คือวันพุธนะครับ เป็นวันแห่งน้ำนะครับ ซึ่งคำว่าซุยแปลว่าน้ำครับ ต่อไปก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าโมคุโยบิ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 ก็คือวันพฤหัสบดีนะครับ เป็นวันแห่งไม้นะครับ ซึ่งคำว่าโมคุก็แปลว่าไม้นะครับ ส่วนวันศุกร์ครับคินโยบิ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 ก็คือวันศุกร์นะครับ เป็นวันแห่งทองนะครับคำว่าคินก็แปลว่าทองครับ แล้วก็มาถึงวันเสาร์นะครับ ที่ภาษาญี่ปุ่นจะเรียกว่าโดโยบิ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 ก็คือวันเสาร์นะครับ ซึ่งเป็นวันแห่งดินนะครับคำว่าโดก็แปลว่าดินนะครับ ทีนี้เรามาเรียนคำศัพท์อีกสักคำนะครับคำว่าวันนี้ภาษาญี่ปุ่นจะเรียกว่าเคียวเคียวเคียวแต่ถ้าเซนเซจะถามเด็กๆว่าวันนี้เป็นวันอะไร เซนเซก็จะถามว่าเคียววะนันโยบิเดสกะเคียววะนันโยบิเดสกะเวลาตอบเด็กๆก็พูดว่าเคียววะแล้วก็ตามด้วยชื่อวันของวันนี้ แล้วก็จบที่คำว่า des อย่างเช่นวันนี้วันที่เด็กๆเรียนภาษาญี่ปุ่นก็คือวันพุธ วันพุธภาษาญี่ปุ่นก็เรียกว่าซุยโยบิเพราะฉะนั้นเด็กๆตอบคำถามเด็กๆก็พูดว่าเคียววะซุยโยบิเดสเคียววะซุยโยบิเดส皆さん今日は何曜日ですかในวันนี้เซนเซต้องขอขอบคุณ YouTube Channel Cyber Bunny Japanese Joshi Nami Ohara และ Japanese Smile ありがとうございます。皆さん、この人はサイバーバニーです。เด็กๆครับ พี่คนนี้ชื่อว่าไซเบอร์บันนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับพี่ไซเบอร์บันนี่กันครับ และในช่วงนี้พี่ไซเบอร์บันนี่ก็จะพาพวกเราไปร้องเพลงวันใน 1 สัปดาห์เป็นภาษาญี่ปุ่น ไปรับฟังกันเลยครับ
みんなで元気よく歌いましょう。Ready?
Here are the days. 日曜日、月曜日、火曜日、水曜日、木曜日、金曜日、土曜日。
もう一回。
日曜日、月曜日、火曜日、水曜日、木曜日、金曜日、土曜日。日月火水木金土。日月火水木金土。These are the days of the week in Japanese.
ยอดเยี่ยมมากเลยครับเด็กๆ แล้วเด็กๆอย่าลืมไปฝึกที่บ้านทุกวันนะครับ 皆さんさようなら。